คุณใจเย็น เย็น เย็นใจ ก็ใช้ชีวิตกันไป อย่าโมโห ลา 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 หากใจร้อน ร้อน ร้อนใจ ถ้าหากคุณใจเย็น เย็น เย็นใจ ใช้ชีวิตกันไป อย่าโมโห นะทุกคน จำไว้นะ ขับรถอยู่บนถนนก็แคบนะ ใจเย็นๆ กันนะครับผม ถ้าไม่เย็น เดี๋ยวก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ ไม่เจ็บตัว ก็ถึงตายได้นะครับผม จากความหวังดี ด้วยความหวังดีจากอ้ายดี้แคบไขนะครับผม โอ้ เช้านี้รถเยอะมากนะครับผม คนก็ไปทำงานเนาะ วันนี้วันเช้าวันจันทร์ที่ 29 มกราคม 67 นะครับผม ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ก็มาร้องเพลงถ่ายรถให้รับชม อันนี้ในเมืองละปูนนะครับผม เมืองละปูน เมืองถนนแยกตัดใหม่ แยกนี้เปิ้นฮ้องว่าแยกตัดใหม่ท่าจักร เหมืองง่าท่าจักรนะครับผม ตรงไฟเขียวไกลๆ ปู๊นนะครับผม คือสี่แยกตัดใหม่ของตรงโรงพยาบาลหางดงนะครับผม ส่วนตรงนี้คือหมู่บ้านเอื้ออาทร หลังคาสีแดงๆ เรียงกันเป็นแลบเป็นแลบ อันนั้นบ้านเอื้ออาทรที่ผมอยู่นะครับผม เหมืองง่าละปูนนะครับผม บ้านเอื้ออาทร โครงการเหมืองง่าละปูนนะครับ อันนี้ผมมาออกกำลังกายตรงเนี่ย ฟุตบาท ตรง เปิ้นฮ้องหยังอะ เกาะกลาง ฟุตบาทเกาะกลาง มันกว้างพอๆ กับถนน อ้ายดี้เลยเอามาเป็นที่ออกกำลังกาย โอ้โห สายหมอบไปแล้วครับผม <laughs> อ้ายดี้ก็เลยเอามาเป็นที่ออกกำลังกายตอนเช้านะครับผม รถก็คงมาหน้าเซอะหน้าแง่วครับ ปีนขึ้นมา <laughs> บนเกาะกลางมาโจนอ้ายดี้นะ ตายนะ <laughs> ถ้าโจนก็มีหลักฐานในมือถือแน่ๆ กู้คน อย่างใดก็เอาไปหื้อตำรวจผ่อเน่อ <laughs> โอ้โห ตอนเจ๊าๆ นี่ถนนโล่งนี่ บางคันมานี่เหยียบปะนะครับผม เป๋น 200 ปะนะครับ เพราะอย่างเปิ้นรันเวย์ เปิ้นจะขึ้นเครื่องบินเนาะ เปิ้นจะ เครื่องบินจะขึ้นนะเนาะ โอ้ อ่ะ ตะกี้เห็นดวงอาทิตย์ออกมานี่กำว่าจะมาถ่ายหื้อรับชมงามๆ นะครับผม ตอนติดไฟแดงอยู่ก็ถนนก็จะโล่งๆ ประมาณเนี้ยนะครับ แต่ถ้ารถมานักก็อย่างตะเกียนะครับผม อันนี้คือในเมืองลำพูนนะครับผม ที่ผมอยู่นะครับผม ผมยังอยู่บ้านเอื้ออาทรนี่อยู่นะครับผม โดนยึดละ แต่ยังบ่ออกเตื้อ หน้าด้านหน้าทนนะครับผม <laughs> ให้ไล่ยังไงกูก็ไม่ออก เนี่ย เพลงของคาราบาว ลืมละ ฮ้องอย่างใดบ่ฮู้ โอเค ถ่ายตี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายตรวจจับความเร็วรถซิ่งหื้อผ่อสักก๋านเนาะ เจ๊านี้มันวุ่นวายหน่อยนะครับผม ผ่อเอาเต๊อะ ถ้ารถออกตั๋วมาละ สายแว้นละอ่อนมาก็ไปซิ่งไปแหกนะครับผม บิดสุดไมล์สุดไมล์ เพราะต๋อนนี้ 7 โมงเกิ่งละ 8 โมงก็ได้เวลาไปทำงานกั๋น ไปโรงร่ำโรงเรียนนะ ส่วนผมเป๋นคนไร้สาระ มีเวลาว่างเยอะนะครับผม ก็เลยมีเวลามาทำคลิปอะหยังหื้อฮับชมนี่นะครับผม <laughs> อู้เล่นได้นะครับผม ผู้คนก็ตี้ฮู้จักผมดีแล้วก็จะฮู้นะครับ ช่วงเจ๊านี่ผมว่างเนาะ ก็มาออกกำลังกายเนาะ เพราะต๋อนแลงต๋อนเย็นผมบ่มีเวลาออกกำลังกายเลย ผมไปขายของมาก็ค่ำแล้ว ไหนจะเซาะข้าวเซาะป๋ากิ๋น ไหนจะเซาะข้าวหื้อลูก ไหนจะเซาะข้าวหื้อกิ๊ก หื้อเมีย หื้ออะหยังอะ หื้อหมา หื้อแมว หื้ออะหยังแหมนะครับ หลายอย่างนะครับผม ก็เลยบ่ค่อยมีเวลา ต๋อนแมลงมาเจ๊า ตื่นเจ๊าก็เลยมาออกกำลังกาย อากาศก็สดชื่นนะครับผม อากาศดีขนาดนะครับ ดูนะครับผม เพราะนี่ก็เป๋นท้องนาหมดเลยนะครับผม ขนาดในเมืองนะครับ เป๋นทุ่งนา แต่ก่อนนี่เป๋นนา ตุ้งนาหมดเลยนะครับผม เป๋นนาตี้นาหมดเลยนะ ไอ้ถนนตี้ผมอยู่นะครับ แล้วเปิ้นก็มาตัดทำถนนตัดใหม่ตรงนี้เนาะ นะครับ ก็เลยแบ่งนะ อันนี้ก็เป๋นทุ่งนานะ บ้านจัดสรรก็ผุดขึ้นมา พอมีทุ่งนา เอ้ย พอมีถนน บ้านจัดสรรก็ผุดขึ้นมา แต่ก่อนนี่เป๋นต้งเป๋นนาหมดนะครับ ขนาดในเมือง เพราะเมืองละปูนเป๋นเมืองเล็กๆ นะครับผม บ่ได้เป๋นเมืองใหญ่ เป๋นเมืองผ่านของจังหวัดเจียงใหม่เนาะ สถานตี้แอ่วก็มีปะเลอะเยอะแยะนะครับผม ละปูนนะครับ ผมก็จะแนะนำหื้อตี้ผมฮู้จักเนาะ ตี้ผมฮู้จักก็ขอสุมาเต๊อะนะครับผม ละปูนก็มีตี้แอ่วอะ มาถึงละปูนก็ต้องไปวัดพระธาตุหริภุญชัย หรือว่าวัดหลวง พระธาตุหลวงละปูนนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็วัดพระนางจามเทวี หรือว่าวัดจามเทวี แล้วก็วัดมหาวันนะครับผม อยู่ในเมืองนี่หมด โซนใกล้ๆ กั๋น อันนี้แอ่ววัดตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็มีวัดช้างค้องแหมนะครับผม วัดช้างค้องนี่ฮู้สึกว่าจะเผาศพตุ๊เจ้าวันตี้ 5 ถึงวันตี้ 10 กุมภาตี้จะถึงนี่นะครับผม แล้วก็มีหยังแหมอะ วัดพระยืนนะครับผม วัดพระยืนนี่ก็งาม เป๋นวัดเก่าแก่โบราณเนาะ วัดพระยืนก็อยู่แถวในเมืองเนี่ย จะออกไปตรงหั้นหน่อย มันเป๋นตำบลอะหยังผมลืมไปละ นั่นแหละ แล้วก็จะไปลืมวัดดอยตินะครับผม วัดดอยตินี่จะมีองค์พระธาตุ องค์พระธาตุว่าองค์ครูบาเจ้าศรีวิชัยองค์ใหญ่เนาะ ใผไก๋ไปไก๋มาก็ตึงฮู้จักตึงหันเนาะ แล้วบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นแป๋งใหม่ ผมแก้ไปแอ่วปี๋ใหม่วันนั้นนะ ไปทำบุญนะ อ้อ งามขนาดนะครับผม อันนี้สายแว้นนะครับผม ต่อมานี่ตึงหนวกหูนะครับผม เนาะ ส่วนนี้ไปก็ถนนดีแล้วฝั่งนี้เนาะ มาแล้วนี่โพ ใหญ่ก็มีนะครับถนนนะ อันนี้ดีแล้วก็ออกตั๋วกั๋นผ่อเต๊อะครับ ขับรถอยู่บนถนนก็แคบเกือบชน ถึงยิงกันตาย สถานที่หรูคงรับต่างแดน แต่กลับดูถูกดูแคลนคนไทย อายุ 12 อายุ 14 เด็กๆสมัยนี้เป็นไงล่ะท่าน ตัวอย่างจากไหนใหญ่เขาคิดสั้น ยอมรับละกัน ว่ามันหนักใจ คิดแล้วกลุ้มไม่รู้ทำไง ก็เราอยู่ในเมืองนี้ ยิ้มไว้เถิด ยิ้มไว้คนดี เพราะนี่มันคือวิธี ที่ทุกข์มันกลัว หากใจร้อน ร้อน ร้อนใจ ถ้าหากคุณใจเย็น เย็น เย็นใจ ใช้ชีวิตกันไป อย่าโมโห นะครับผม ก็อู้ไปตวย พอดีบรรยากาศมันเข้ากับเสียงเพลงของพี่เสือธนพล จื้อเพลงว่าคนใช้ชีวิต ผมก็เลยฮ้องเข้า หื้อมันเข้ากับบรรยากาศกับสังคมตึงวันนี้เนาะ เพราะชีวิตตึงวันนี้ คนวุ่นวายนะครับผม คนก็เริ่มหันแก่ตั๋วกั๋นขึ้นนัก วุ่นวายนะครับผม ถ้ารถจนก็เนี่ย อย่างในเพลงอะ รถจนก็ว่าหัวร้อนใส่กั๋นก็จะยิงกั๋นต๋าย จะอย่างนั้นนะครับผม อันนี้บรรยากาศทุ่งนา ตรงนี้วิวดี ตะกี้มีพระอาทิตย์ออกมากำว่าจะมาถ่ายหื้อรับชม เสียดายนะครับผม เมฆบดบังไปละ นะครับ ทุ่งนาใผก็บ่ฮู้เน่อ บ่ใจ้ของผม นี่ต้นลำไยก็มีนะครับผม เผื่อใผบ่ฮู้จักต้นลำไย เผื่อใผมารับชมคลิปอ้ายดี้แคบไขก็อยู่ตางภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ บ่มีต้นลำไยหื้อรับชมก็ได้หันต้นลำไยนะครับผม เพราะตางปู๊นนี่ปลูกบ่ค่อยได้เนาะ หรือว่าต่างประเทศก็บ่เกยหันเนาะ เพราะคลิปตี้ผมลงยูทูบ สตรีมลงนี่ก็รับชมได้ทั่วโลกเลยนะครับผม แล้วแต่ใผจะเข้าไปดู พิมพ์คำว่าดี้แคบไขหรืออ้ายดี้แคบไขเนี่ยนะครับ เข้าไปดูช่องผมได้ทั่วโลกเลยนะครับผม คุณจะอยู่โลกไหน ในโลกใบนี้ <laughs> จะอยู่โลกไหน จะอยู่ส่วนไหนของในโลกใบนี้ก็สามารถรับชมยูทูบผมได้ ช่องยูทูบผมได้นะ คลิปที่ผมทำนี่ได้นะครับผม แล้วก็ส่วนใผอยู่นอกโลกก็อาจจะดูได้เหมือนกั๋น แต่เฮาก็บ่ฮู้กับเปิ้นว่าเปิ้นดูได้อย่างเฮาก่อ แต่ดูได้แน่นอน เพราะนอกโลก ความเจื้อของผมนะครับผม ความเจื้อส่วนบุคคลนะ มนุษย์ต่างดาวอะ สามารถ เทคโนโลยีล้ำหน้ากว่ามนุษย์โลกหลายร้อยเท่านะครับผม ผมว่าดูได้อยู่แล้ว เขาคงหันคลิปตี้ผมทำหื้อดูนี่นะ <laughs> เพื่อเอาไปประมวลผล <laughs> อู้ไปเลยแล้วนะครับผม นะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปอ้ายดี้ทำสารคดีเกี่ยวกับอะหยังก็บ่ฮู้นะครับผม ฮ้องเพลงพ่อง ผีบ้าผีบอ ถ่ายรถหื้อรับชมพ่อง แล้วก็ <coughs> สุมาด้วยนะครับผม อากาศมันเย็นเนาะ หวัดก็ฮิจะลงคอ เวลาอู้ อากาศมันเย็นเข้าปากนะครับ ก็มีคลิปต่างๆ นานาหื้อรับชม เปลี่ยนบรรยากาศพ่องเนาะ เมื่อใดก็ถ่ายคลิปหื้อชม เผาศพตุ๊เจ้า บางคน เผื่อบางคนเปิ้นก้ายเนาะ เผาศพตุ๊เจ้า แล้วก็เป๋นคลิปไอ้ปอยหลวงเนาะ ตี้ปล่อยไปล่าสุดนี่คือคลิปงานปอยหลวงเนาะ แล้วก็เลยมาทำคลิปอันนี้พ่องนะครับผม ตี้ผม ชีวิตของผมเลยมาออกกำลังกายนะครับผม แล้วก็ตะกี้ฝากถึงว่าไปแอ่ววัดดอยติก็มีหื้อรับชมหลายอย่างนะครับผม ตึงทำบุญ ตึงมีสัตว์ มีนกยูง มีอะหยังหื้อดูตวยนะครับ บนวัด แล้วก็เปิ้นทำโซนใหม่เป๋นจุดชมวิวอะเนาะ ก็เหมือนสกายวอล์กอะ ทำจุดชมวิวของเมืองละปูนอะ งามนะครับผม มีสองจุดเนี่ย จุดชมวิวตรงหน้าครูบาเจ้าศรีวิชัยองค์ใหญ่หั้น แล้วก็แหมจุดนึ่งก็ตรงอะหยังอ๋อ ถ้ำฤๅษีอะเนาะ ทำใหม่เนาะ งามขนาดนะครับผม ยังใดก็ไปแอ่วกั๋นได้นะครับ ส่วนตี้แอ่วตี้อื่นต๋ามในเมืองละปูนนี่ นอกนั้นก็จะเป๋นไก๋ไปนะครับผม เป๋นดอย เป๋นอ่างน้ำ เป๋นอะหยังเงี้ยนะครับผมเนาะ ก็เอาตี้อี้ก่อนก็แล้วกั๋นนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะปิ๊กก่อนเน่อ เดี๋ยวผมจะปิ๊กก่อนเน่อ เดี๋ยว <laughs> อันนั้นลูกกับเมียผม เมียผมไปส่งลูกบ่าวไปโฮงเฮียนนะครับผม บีบแตรปิ๊บปิ๊บ ตอนแรกก็จ๋ำรถบ่ได้นะครับผม เขาก็เปลี่ยนใจ๊สีขาว นี่มันเปลี่ยนมาใจ๊สีดำ สีน้ำเงิน สีอย่างเงี้ย <laughs> นะครับผม อย่างใดก็ฝากช่องยูทูบช่องน้อยๆ ของอ้ายดี้ตวยนะครับผม ช่องนี้ยังบ่ดังด้วยนะครับผม <laughs> ยังมีผู้ติดตาม 400 กว่าคนอยู่นะครับผม อย่างใดก็เข้ามากด ใผมาได้ดูก็ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดปักตะไคร้ กดปักธูปปักเตียนหื้อผมตวยนะครับผม แล้วก็อย่าไปลืมกดไลก์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม หรือใครดูแล้วก็มีหยังจะแนะนำผมนะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับผมว่า เออ อ้ายดี้ควรทำคลิปอันนี้ อันนี้ อย่างอี้ อย่างอั้น หรือว่าถ่ายในนั่นนะ อย่างอั้นอย่างอี้นะครับผม เดี๋ยวผมมีงบแหมหน้อย เดี๋ยวผมจะซื้อกล้องถ่ายแบบดีๆ เนาะ เอาไว้สตรีมลงยูทูบหื้อรับชม แต่ผมบ่จ้างตัดต่อนะ แต่ก็เดี๋ยวจะศึกษาก่อน ถ้าถ่ายวิดีโอ เปิ้นฮ้องอะ วิดีโอ เป๋นกล้องวิดีโออะ มันก็ตัดต่ออะหยังได้เนาะ ตัดต่อคลิปหยังเนาะ ถ้าผมมีเวลาว่างขนาดนั้น เพราะผมก็ต้องขายแคบไขไปตวยนะ <laughs> โอ้ รถมาเว้ย ใจเย็น ใจเย็น นะครับผม แล้วก็ผมไปดูตี้ห้างมาแล้วนะครับผม ไปดูบิ๊กซีละปูนเนี่ย ใกล้ๆ บ้านเนี่ย ไปดูวันนั้น ไปดูกล้องมาก็ตั๋วเป๋นหมื่นนะครับผม ราคาถูกสุดก็น่าจะหมื่นป๋ายเนาะ กล้องตี้เอาไว้ทำยูทูบ ไว้ถ่ายทำอย่างนี้นะ เพื่อคนที่รับชมจะได้รับชมแบบชัดแจ๋วขึ้นนะเนาะ เพราะผมใช้มือถือนี่มันก็มือถืออย่างกะโหลกกะลาอยู่นะครับผม ผมใช้แค่ vivo Y72 เนาะ ราคา 5-6 ปันนะครับผม น้องสาวหื้อมา บ่ได้ซื้อเหมือนกั๋น <laughs> น้องสาวขายมือถือหื้อมา ความจริงน้องสาวหื้อ iPhone 12 Pro Max มาละ ต๋อนนั้นหิวเหล้า อันบ่มีตังค์เมียบ่หื้อ เอาไปขายอะ หมื่นเดียว ได้ตังค์มาก็บ่ครบนะครับผม หื้อมา 6,000 ละ คนขายก็หัววอก หันว่าผมเมาเหล้าจ่ายมา 6,000 อ้างว่าอะหยังก็ ไอ้เมมโมรี่แก อะหยัง ปลดล็อกบ่ได้ อะหยังฮู้นะสักอย่างเนี่ย อะหยังฮู้มัน ผมก็เมาเหล้า ต้าได้ก็ต้านเนี่ย นะครับ ก็เสียดายเลยบ่มีกล้องดีๆ ถ้าเป๋น iPhone 12 Pro Max ก็ คราวแล้วผมไลฟ์สดกล้องรับชมชัดแจ๋วเลยนะครับผม เสียดายเนาะ จ้างมันนะ เดี๋ยวมีตังค์ก็อันนี้ใหม่ แล้วก็ถ้าพัฒนาการของผมดีขึ้นไปเรื่อย ผมก็จะซื้อโดรนนะครับผม โดรนถ่ายทำนะครับผม โดรนบินนะเนาะ โดรนถ่ายทำ บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นใจ๊โดรนถ่ายทำมุมสูงเนาะ มันจะงามเนาะ เวลาผมไปแอ่วตี้ไหนผมจะถ่ายโดรนหื้อรับชม อย่างนี้นะครับ โดรนก็ถูกสุดก็หมื่นป๋าย อย่างดีหน้อยก็ 20,000 ป๋าย 30,000 40,000 50,000 นะครับ โดรนบินถ่ายทำนะครับเนาะ ผมหันเปิ้นเอาถ่ายทำศพตุ๊เจ้านั้นงามนะครับ ดูมุมสูง แต่เอาไว้เดี๋ยวผมมีตังค์นักๆ ก่อน เผื่อถูกหวยวันพูกวันฮือนี่ก่อนนะ โอเคครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตาม กดไลก์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับผม ดูคลิปของผมจบแล้ว หรือว่าบางเตื้อมีโฆษณาขึ้น ขอความอนุเคราะห์เลยนะครับผม <laughs> ดูโฆษณาพ่องนะครับ แล้วก็ฟั่งกดข้ามเตื้อ ดูโฆษณาไปก่อน เดี๋ยวมันก็จะเล่นต่อเองนะครับผม คลิปอะ แล้วก็ผมอาจจะได้รายได้จากการโฆษณาเนี่ยครับ มีโฆษณาเข้า แล้วก็มีโฆษณาเข้า แล้วก็ ผมว่าจะเตียวไปตังหน้าปู๊น ไปนะครับผม ลัดเข้าเนี่ย บ่อน้ำเสียไปหน่อย พอดีอู้ยังบ่จบเนี่ย เข้าบ้านก่อนละนะครับผม อันนี้เป๋นหมู่บ้านตี้ผมอยู่นะครับผม น้ำเน่ามาก ไอ้ก๋านเคหะ แทนตี้จะสูบน้ำออกนะครับผม ก็คงบ่สูบแล้ว เพราะมันเป๋นน้ำระบาย น้ำเน่า น้ำเสีย น้ำทิ้ง แต่ก่อนบ้านผมหลังนี้นะครับผม อันนี้เปิ้นฮ้องซอย 17 บ้านผมหลังนี้เลยนะครับ ผมอยู่หลังนี้มา 4-5 ปี๋ แต่ต๋อนนั้นผมบ่ได้ต่อเติมอะ ผมปลูกลำไยเต็มหมดเลย ตังข้างนี่ปลูกลำไยไปเต็มเลย คราวแล้วน้ำมันก็บ่ได้กว้างขนาดนี้นะ มันจะแคบหน้อยเดียวละ ผมปลูกผักปลูกอะหยังไว้กิ๋น ของผมหลังนี้เลยนะครับผม แต่ผมช็อตนะครับผม เพราะผมสำมะเลเทเมาไปหน่อย บ่หน้อยอะ นักเลยอะ ลูกก็ยังน้อยอยู่เนาะ เฮียนหนังสือตวยเนาะ สุมานะครับ หลังนี้ซอย 17 หลังสุดท้ายนี่ตี้กว้างนะครับผม ตางหลังผมก็ปลูกลำไยได้เป๋นหมู่กี่ต้น อันนี้เจ้าของใหม่เปิ้นมาซื้อเปิ้นก็ต่อเติมนะ เนี่ย หลังเนี่ยของผม แล้วผมก็ขายไปแค่ 100,000 นะครับผม ขายแบบขายดาวน์นะ บ่ใจ้ว่า ถ้าบ่าเดี่ยวนี้ขายก็ ถ้าต่อเติมอย่างนี้แล้วก็เป๋นล้านนะครับผม แล้วก็รวมตึงเนื้อตี้อะนะ เป๋นครูจากจังหวัดน่านนะ มาซื้อเนาะ ก็ซื้อไปก็ในราคา 100,000 แล้วก็ผมก็ออก เปิ้นฮ้องหยัง ก้าโอนน่ะ ออกแหมหื้อแหม 10,000 ผมก็เหลือ 90,000 นะครับผม พอเหลือ 90,000 เบี้ยวผมแหม 10,000 นะครับผม จ่ายผมแค่ 80,000 จ้างมันเต๊อะ ช่วงนั้นผมช็อตเนาะ อันนี้คนเปิ้นก็เอาหมามาออกก๋ำลังก๋ายเนาะ แล้วก็ผมก็ย้ายไปสู่อยู่ปู๊นนะ ในปู๊นนะ ซอย 20 พอดีผมซื้อหลังนี้ แล้วก็ผมซื้อแหมหลังหั้น ป้อเมียแม่เมียบอกว่าซื้อไว้แหมหลังอะไรเงี้ย ก็เผื่อเปิ้นจะมาอยู่ ผมก็ซื้อไว้หลังหั้น สุดท้ายผมก็ได้ไปอยู่หั้น แต่บ่าเดี่ยวนี้ผมบ่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมจะปิ๊กไปอยู่บ้านแม่ตี้หนองตอง ผมจะปิ๊กไปอยู่ปู๊นละ เพราะตี้อยู่บ้านหั้นมีปะเลอะนะครับผม ตึงห้องกว้างขวาง ตึงพอดีน้องสาวผมต่อเติมโกดัง เป๋นโกดังออฟฟิศอะ อะหยังเงี้ย แล้วก็น้องสาวผมก็ย้ายมาอยู่เนี่ยนะครับผม ย้ายมาอยู่ตี้บ้านเอื้อเนี่ย แต่แหมหลังนึ่งนะครับ ตี้ผมซื้อไว้แหมหลังนึ่งก็เป๋นหลังตี้สามอะ <laughs> ผมก็ส่งบ่ไหว ผมก็ขายหื้อน้องสาวปู๊น อยู่โซนในปู๊นนะครับผม ซอย 30 กว่า 38 อะไรเนี่ย แล้วก็บ่าเดี่ยวนี้ผมอยู่ซอย 20 ซอย 20 นี่ก็โดนยึดนะครับผม เนื่องจากไปส่งจ๊าวันเดียวนะครับผม ขาดส่งมา 3 เดือน ช่วงนั้นมันช็อตนะครับผม ขายครัวก็บ่ม่วน แล้วก็แหมอย่างผมไปสำมะเลเทเมา อย่างตี้ผมเล่าหื้อฟังนะครับ มันก็บ่ดีนะครับผม อย่าเอาเป๋นตั๋วอย่างเลยนะครับ ถ้าใครรับชมคลิปนี้อยู่นะครับผม บ่ดีนะครับผม ผมก็อู้ไปเพื่อตี้จะสอนนะครับผม แล้วก็เพราะประสบการณ์นะเนาะ แต่ต๋อนนี้ผมก็ดีขึ้นแล้วนะครับผม <laughs> ปิ๊กไปอยู่บ้านตี้หนองตอง ตี้อยู่ปะเลอะ แม่น้องสาวต่อเติมออฟฟิศนะ ห้องอย่างกว้างขวาง แล้วก็มีออฟฟิศแถมจะหื้อลูกบ่าวอยู่ แล้วก็บนบ้านแม่ก็อยู่คนเดียว น้องสาวก็ไปอยู่คอนโดตี้เวียงนะครับผม บ่ล้ำอยู่บ้านเต้าใด แล้วก็น้องสาวก็จะมาอยู่นี่พ่อง เพราะทำงานเปิดสำนักงานอยู่ตรงนี้อะเนาะ เปิด เอาเป๋นว่ามาทำงานอยู่ตี้บ้านนี้ดีกว่า แล้วก็ขายของออนไลน์ ขายโทรศัพท์ออนไลน์อยู่ในตี้บ้าน ขายตี้ผมขายหื้อน้องสาวซอย 38 น้องสาวก็ต่อเติมรีโนเวทหมดไปเป๋น โอ้ 7-8 แสนแล้วนะครับผม ตึงบ้านตี้ซื้อก็น่าจะล้านป๋ายละ งามนะครับผม บ้านน้องสาวผมตี้ผมเกยโพสต์ขาย แต่มันบ่ได้ขาย ขายต๋อนนั้น 980,000 บ่ได้ขาย ก็เลย น้องสาวเลยมาอยู่เลยดีกว่า เพราะอย่างเสียดายตังค์เนาะ ตี้ส่งไปเนาะ บ้านก็สึกหรอ ส่วนผมส่งจ๊าไปวันเดียว ไปไกล่เกลี่ยแล้วก็บ่ได้ แล้วผมก็ไปส่งหื้อแล้วนะครับ เงินน่ะ เงินสามงวดอะเนาะ หมื่นป๋ายอะ แล้วก็กว่าจะได้คืน ได้คืนมา แต่ว่าวันซืนนี่บ่ได้นะครับผม ได้คืนมาละ ก็เปิ้นฮ้องอย่างใดอะ ธนาคารต้องคืนหื้อเนาะ คืนมาเพราะมันจะยึดบ้านเฮาแล้วอะ เพราะมันจะขายเพื่อขายต่อหื้อคนอื่นอะ มัน ก็บ่ฮู้เนาะ จ้างมันเต๊อะเนาะ มันความผิดของเฮานะ เพราะตี้เงินเฮามันช็อตเนาะ ความจริงอะลุ่มอล่วยหื้อกั๋นพ่องก็ได้ แต่กฎมันก็เป๋นกฎกะ เฮาก็บ่ฮู้ จ้างมันเต๊อะ ถือว่าฟาดเคราะห์ไป ผมอยู่ซอย 20 นี่มา 12 ปี๋นะครับผม ผมส่งมานี่บ่ต่ำกว่า 300,000 ป๋าย 300,000 ป๋ายนะครับ ผมส่งมา ตึงดาวน์ตึงอะหยัง เพราะต๋อนนั้นนี่ผมผ่อนละ ผมก็เอามาไว้ ผมก็ขายหื้ออ้ายเปิ้น อ้ายเปิ้น จื้ออ้ายชัยวัฒน์เนาะ เปิ้นจะกว้านซื้อไว้อยู่โซนตี้ผมอยู่เนี่ยประมาณสี่ห้าหลัง เปิ้นก็ซื้อไว้หื้อเปิ้นเจ้านะครับผม จริงๆ บ้านเปิ้นอยู่แลนด์แอนด์เฮาส์ บ้านตี้เปิ้นอยู่ เปิ้นก็ อ้าย น้ำตาล อันนี้ลูกน้องผมนะครับ น้ำตาลมาละนะครับ แล้วก็เปิ้นก็กว้านซื้อ แล้วผมก็ขายต่อหื้อเปิ้นไป 20,000 แล้วผมก็ พอขายหลังตี้ผมว่าซอย 17 ตะกี้ตี้ผมอยู่ ผมบ่มีตี้อยู่แล้ว ต๋อนแรกว่าจะปิ๊กไปอยู่บ้าน พอดีผมถามอ้ายเปิ้น อ้ายเปิ้นก็จะขายคืนหื้อผม เปิ้นก็ขายคืนหื้อผม 40,000 ผมได้เงินจากตรงนั้นมา 80,000 ผมก็ซื้ออ้ายเปิ้นคืน 40,000 เพราะสัญญาต๋อนนั้นยังบ่ได้เปลี่ยนเนี่ย เป๋นจื้อเมียผมอยู่ น้องแจน แฟนผมอยู่เนาะ ก็เลย <laughs> น้ำตาล โอ้ อันนี้ โอ้ เด็กดี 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 บ่ใจ้หมาผม หมาผมนะ แต่เปิ้นขอน้ำตาลเป๋นตั๋วแม่นะครับ เปิ้นขอไปเลี้ยงอยู่ซอยฮะ ผมก็เลยหื้อเปิ้นเนี่ย เปิ้นเลี้ยงดีนะครับผม ทำหมันเรียบร้อย ตุ้ย ขี้เข้าลำ มักแคบไขตวยนะครับผม ส่วนสีดำขาวโล้นไปหั้น นั่นเป๋นปี้สาวมัน แพนด้า แต่ปี้สาวนี่คือแบบเป๋นปี้เป๋นน้องกั๋น บ่ใจ้ได้เป๋นต๊องเดียวกั๋นนี่นะครับผม ผมเอามาเลี้ยงตวยกั๋นกู้กั๋น แพนด้ามาอยู่ก่อน แล้วก็น้ำตาลตวยมา แล้วก็น้ำตาลมันชอบไปแอ่ว พอไปแอ่วบ้านเปิ้น เปิ้นขอไว้ ผมก็เลย อ่ะ ปั๋นหื้อเปิ้นเหีย เพราะต๋อนนี้แพนด้าก็มีลูกออกมาเจ็ดตั๋ว ผมหื้อเปิ้น ตั๋วแม่ละอ่อนขอไปสองตั๋ว เหลือตั๋วปู๊ เหลือตั๋วปู๊สี่ เหลือตั๋วแม่นึ่งนะครับผม ผมเลี้ยงไว้นี่ เดี๋ยวผมก็จะเอาปิ๊กไปตี้หนองตองละ อันนี้ซอย 20 นะครับผม โซนนี้ตี้ผมอยู่นะ ลูกน้องผมหมดนะครับ ในซอยนี้ อันนี้ก๊อตตี้ เสียเส้นหน่อย <laughs> ก๊อตตี้ เอ้า นี่ก๊อตตี้หรือว่าก็อดซิลล่านะครับผม ไป เสียเส้นหน่อย บ่ฮู้ว่าโดนคนบุบ กาว่าโดนวางยา กาว่าโดน เป๋นโรคหัด เป๋นโรคของหมา กาว่าอะหยังนะครับ ก็เลยเสียเส้นเป๋นแบบ กู้เตื้อเป๋นหนักกว่านี้นะครับผม อันนี้ดีขึ้นพ่องละ เริ่มล่นละ ใส่เสื้อ <laughs> หยัง โพลิส แต่เนี่ย K9 หมาตำรวจ ส่วนอันนี้ลูกแพนด้านะครับผม ตั๋วนี้จื้อ ใส่ชุดซานตาคลอสสีแดงนี่จื้อว่าแฟนตา แฟนตา แฟนตามีสามสี ขาวดำเหมือนแม่มัน แพนด้านี่ แล้วก็ได้ป้อมันสีน้ำตาล ป้อน่าจะไอ้ก๊อตเนี่ย <laughs> ไอ้ก๊อตเดี้ยงมันก็ยังกระดึบกระดึบได้อยู่นะ นะครับผม เนี่ย อันนี้รถผมนะ คันนี้มันต้องดูป้ายทะเบียนนะ กระเดียว <laughs> นะครับผม อันนี้บ้านผม ผมเตออกไปหมดแล้วนะครับผม เหลือเนี่ย อาจจะฮก อาจจะเหี้ยหน่อยนะครับ เพราะผมเลี้ยงหมาตวยแล้วผมก็ปล่อยให้มันฮก เพราะมันไหนๆ มันก็จะยึดละ จริงบ้านผมนี่ ความจริงผมก็ต่อเติมโฮงรถอะหยังผมแกะออกหมดอะ เดี๋ยวผมก็จะย้ายละ อันนั้นเอาผ้าขี้ตูด เอาหยังเซาะหยังมาเกิ้งหื้อหมานอนบ่ได้ มันหนาว บางเตื้อผมก็หื้อไปนอนในบ้านตวยผม แต่มัน เปิ้นฮ้องหยัง นอนในบ้านแล้วมัน หมัดมันมีนะครับ มันคลาน ผมก็คลานไปตวย อันนี้รถซื้อแกงนะครับผม <laughs> มันจะแรงได้ไง แต่รถคันนี้ โอ้ ไปเผียแม่แตง ไอ้ยะ ไปเผียป๊าวมาแล้วนะครับผม ลากรถพ่วงไปขายแคบไข คันนี้สุดยอดเลยนะครับ ซื้อมานะ แล้วผมก็เอาไปเมา ไปโก้น ไปเจ็บ ไป โอ้ หลายรอบนะครับผม เฮ้ย นี่ไมโลนะครับ น่า ไมโลทักทาย ไมโลใส่เสื้อกัปตันอเมริกา ไมโลตั๋วปู๊นะครับผม อันนี้กาแฟ กาแฟทำอะไรอะ กาแฟก็ตั๋วปู๊นะครับผม แน่ ทักทายหน่อย มา กระโดด ไป โดด โดดบ่ใค่ขึ้นอะ กาแฟมันอ้วนหน่อย มันกิ๋นข้าวดีนะครับ ส่วนนั่งอยู่ปู๊นนี่โกโก้นะครับผม <laughs> ไอ้จิ๊บเล็กของผมนะครับ ใส่เสื้อมินเนี่ยน อ่ะ ระวังรถนะ เด็กๆ เข้ามา ฮะ แฟนต้าเข้ามา รถด้วย ฮะ รถ ไอ้ห่า ตอนแรกก็จะจบแล้วนะครับผม ก็ไหนๆ ก็นี่ ตะกี้อู้เรื่องบ้านเนาะ ก็จ้างมันเต๊อะนะครับผม บ่อู้ละ อู้ไปแล้วก็ นี่ อันนี้ผมปลูกลำไยกับอะหยังก็ มะยม มะยมนี่เปิ้นหื้อปลูกไว้หน้าบ้าน เพื่อคนจะนิยมชมชอบเนาะ ส่วนอันนี้คาราบาวของผมเองนะครับ หัวควาย มักตี้ต้นลำไย ลำไยนี่ได้กิ๋นหน่วยเหมือนกั๋นนะครับผม ต้นบ่ใหญ่เลยนะ 13 12 จะ 13 ปี๋อะ ผมอยู่บ้านหลังนี้มา ผมซื้อ ผมผ่อนมา 13 ปี๋อะ จากเดือน 2,200 ขึ้นมา 2,500 2,500 มา 2,700 จ๋น 3,000 อะ แล้วก็พอดีผมช็อต 3 เดือนเนาะ ก็เลยส่งบ่ตันนะ ช่วงนั้นไปสำมะเลเทเมาหน่อย เครียดหลายอย่างนะครับผม ไหนจะเรื่องบ้านเรื่องรถอะหยัง แต่ต๋อนนี้ก็โอเคละ ปล่อยมัน อะหยังใผใค่ยึดอะหยังไปก็ยึดไป เดี๋ยวมีเงินก็ซื้อใหม่ ซื้อตี้ดีกว่านี้ก็ยังได้เลยนะครับผม ตังบนเป๋นสองห้องนอนนะครับผม ตรงหั้นเป๋นห้องเล็ก นี่เป๋นห้องใหญ่ ตังลุ่มนี่ก็เป๋นห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องน้ำจะมีในตั๋วตังลุ่มมันนะครับผม ห้องครัวแต่ก่อนผมต่อไปตังหลังปู๊น แล้วก็โซนหน้านี่ถ้าจะต่อเติมก็ได้นะครับผม แต่ผมไม่ได้ต่อ ผมก็จะเอาไว้ กู้เตื้อมีของเต็มเลยนะครับผม โซฟากับอะหยังไว้นั่งเล่นนะ แต่บ่าเดี่ยวนี้ก๋ายเป๋นบ้านน้องหมาไปละ โกโก้ หวัดดี โกโก้ ตั๋วเล็ก จิ๊บเล็ก โกโก้ก็ตั๋วผู้นะครับ ใส่ชุดมินเนี่ยน ตั๋วแม่เหลือตั๋วเดียวนะครับผม น้องดำ .com เนี่ยนะครับ ใส่ชุดสีชมพูหวานแหวว รายงานตั๋ว น้องดำจื้อหยังเหรอ โอเลี้ยงนะครับผม ต๋อนแรกผมฮ้องอีเฉาก๊วย <laughs> แฟนผมว่าเอาโอเลี้ยง เพราะมันมักโอเลี้ยงมากกว่า อ่ะ หมู่นี้ก็อะหยังเนี่ย นะ เดี๋ยวปาไปดูบรรยากาศหลังบ้านผม หลังนี้ตี้ผมอยู่นี่ถือว่าบรรยากาศหลังบ้านดีมากนะครับผม นี่ของครัวผมอะ ผมเผาขว้างหมดอะ ตี้มันมาอันนี้นะ แต่ผมบ่ได้เผาหื้อเดือดร้อนใผนะ ผมเผากำน้อยแล้วผมก็ดับน้ำไว้ อันนี้ของเล่นลูกผม เอาไปแจกต้านนางกันนะครับ อันนี้เหลือหน่อย เดี๋ยวผมจะล้างเอาไปหื้อละอ่อนพ่อง แจกหื้อละอ่อนพ่อง นี่ขวดก็รีไซเคิลไว้ เนี่ย นี่ปล่อยมันเหี่ยอี้พ่อง นะ ผมราดปูนจัดดีนะครับ จ้างมันเต๊อะ นี่ก็ต้นมะหนุน ป้อเมียปลูกหื้อ มะม่วง ผักและนี่ไอ้ชัยวัฒน์คนเก่าเปิ้นปลูก แล้วก็เก็บกิ๋นได้ตลอดนะครับผม แล้วก็ตังในหื้อมีต้นอะหยัง มะยงชิดกับมะแป๊วแหมนะ เสียดายนะครับ จ้างมันเต๊อะ หื้อเขาไปเต๊อะ อันนี้มะแป๊วผมมาปลูก ส่วนมะยงชิดนี่ป้อเมีย แล้วก็มีต้นทุเรียนแหม ต้นทุเรียนตึงบ่ย่อย แปไปคุ้มนะ ผมขี้คร้านเผี้ยวนะครับผม อันนี้ต้นมะนาวนะครับ อันนี้ก็ผมซื้อมาปลูกนะฮะ สั่งออนไลน์เข้ามา ยังบ่ได้กิ๋นหน่วยสักกำนะ ต้นมะนาว แต่อันนี้ต้นเนี่ยหมูออกคนเดียวนะ ตัดหมูกี่เตื้อละนะครับ โซนหลังบ้านก็จะเป๋นประมาณนี้ ถ้วยก็ยังบ่ได้ล้างนะ ต๋ายมันนะ วางก่อน ความจริงว่าจะล้างกะเดียวนะ เดี๋ยวโดนเมียด่า เนี่ยครับผม นี่หลังบ้านผม บรรยากาศสุดยอด เปิ้นก่ำลังจะปลูกข้าวนะครับผม แต่ก่อนนี่เป๋นต้งเป๋นยาวไปหมดเลยนะ บ้านจัดสรรแก่มาผุดได้ปี๋ 2 ปี๋มานี่นะครับผม บ้านจัดสรรตรงเนี้ย อันนี้เป๋นโซนหลังบ้านนะครับ เปิ้นจะปลูกข้าวปลูกนาตลอด เห็นต้นไม้ปู๊นก่อครับ ตรงหั้นเนี่ยเลยจากต้นไม้ไปเป๋นอ่างน้ำใหญ่เลยนะครับผม เปิ้นเอาไว้ทำนาทำการเกษตรนะครับ เป๋นอ่างน้ำนะครับผม นะครับ เปิ้นก่ำลังปลูกนา ก็เดี๋ยวถ้าจะปลูกวันเนี้ยนะครับผม เดี๋ยวปาไปดูหน่อย โอ้ คลิปนี้ยาวหน่อยก็บ่เป๋นหยังนะครับ น้ำตาล หาอะไรกิน ฮะ นี่รีไซเคิลนะครับผม <laughs> เดี๋ยวไปดูข้าวข้างบ้าน ข้างบ้านนี่ก๋วยเตี๋ยวป้ากะตา เปิ้นอยู่ใจ๋ดีนะครับผม พอดีลูกสาวเปิ้นย้ายไปอยู่สารภีปู้นละ ไปซื้อบ้านจัดสรรอยู่เนี่ย ผมก็เลยไม่มีใครอยู่ตรงนี้ แต่มีคนซื้อไว้แล้ว แต่เขาไม่มาดูแล ผ่อแย่เต๊อะ แต่ว่าผมเผี้ยวข้างนี้หน่อย แย่ อันนี้แย่บ้านเปิ้นนะ บ่ใจ้บ้านผมนะ <sighs> อันนี้ขอเข้ามาตรงนี้หน่อย บ่มีคนอยู่นะ ผมจะมาถ่ายหื้อดูตรงหลังบ้านตี้เปิ้นปลูกข้าวนี่ เปิ้นเตรียมลงแขกปลูกข้าวนะครับผม นั่นนะครับผม <sighs> บรรยากาศสุดยอด โอเคครับผม ฝากติดตามช่องอ้ายดี้แคบไข แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ แล้วก็กดแชร์ ก็ว่าจะมาแชร์ก็ได้แล้วแต่นะครับผม แค่กดติดตาม กดไลก์ ผมก็ดีใจ๋แล้วนะครับผม แล้วหมู่นี้ตวยมาอย่างน่ะ ฮะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจบเต้าอี้ก่อนนะครับผม มีสายเข้าสองสามสายแล้ว ผมบ่ได้ฮับ เดี๋ยวผมโทรปิ๊กก่อนนะครับผม พอดีมีน้องแจนแฟนผม แล้วก็ดวงใจ๋คนทำแคบไขหื้อผม แล้วก็แชทแถมนะครับผม โอเคครับ วันนี้จบก๋านถ่ายทำยูทูบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ และขอบคุณด้วยนะครับผม ออกบ่ได้ โดนขัง ฮ้อง โอเคครับ สวัสดีครับผม ทุกท่าน สวัสดีครับ